ใครได้เห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสินบนกามเด็กที่พัทยาบ้างคะ คือเอาจริงๆอ่ะ มัน ไม่ใช่เรื่องใหม่นะแอนว่า มันเป็นปัญหาที่ คือชาวต่างชาติอ่ะเขาก็รู้กันดีอะว่าที่พัทยา เป็นยังไง เพียงแต่เราคนไทยเราอาจจะแบบ ไม่อยากจะคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น บางทีเราก็ต้องยอมรับความจริง แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเหมือนกันนะคะทุกคน คือเมื่อวานนี้คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ย เขาก็ได้มีการแชร์ข่าวนะ ข่าวเนี่ยแหละ ที่มีการติดสินบนนะ แบบตัวเองไปซื้อบริการเด็ก แต่เหมือนทำนองว่าเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นเด็ก เขาก็นึกว่าแบบอายุเกินแล้วอะไรแบบนี้ สุดท้ายโดนจับ แล้วก็มีการติดสินบนเจ้าหน้าที่อะไรไปทำนองนี้ คุณวิโรจน์เขาก็แชร์ข่าวนี้แล้วก็ทวีตข้อความนะคะ ที่สื่อเยอรมันนะ เขาแบบตีแผ่ กระบวนการค้ามนุษย์ไทย ที่ผู้ต้องหาจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่โดยบอกว่า หนึ่ง ค้าบริการเด็ก สอง จีนเทา สาม การคอร์รัปชันการรีดไถ และการติดสินบนเจ้าหน้าที่ ถ้าไม่แก้ไข สาม สิ่งนี้ จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในแง่ลบ คือเอาจริงๆอ่ะ แอนว่า ไอ้เรื่องการค้าบริการอ่ะ มันคือซอฟต์พาวเวอร์ในแง่ลบแล้วหนึ่งแหละ สำหรับประเทศไทยแล้วก็โดยเฉพาะที่พัทยานะคะ อันนี้แอนพูดอาจจะแบบ อาจจะรู้สึกไม่ดีกันนะแต่ว่ามันคือความจริงอ่ะ เราก็ต้องยอมรับความจริงเนาะ แต่อันเนี้ยของคุณวิโรจน์คือ เขาลงลึกลงไปอีกว่าการค้าบริการเด็กนะ ก็จีนเทานะ แล้วก็การคอร์รัปชันการรีดไถและการติดสินบนเจ้าหน้าที่ ซึ่งไออันสามอันเนี้ยแอนว่าก็เป็น เป็นไปแล้วเหมือนกันนะ อย่างที่ที่เห็นเราที่ประเทศจีนแล้วหนึ่งอ่ะที่เขามีความรู้สึกแบบนั้น หรือคลิปของตู้ห่าวที่เคยเผยแพร่ว่าแบบเฮ้ยมีเงินแบบเราก็ซื้อได้แบบเหมือนกับว่าเพียงแค่เรามีเงินอ่ะ เงินก็คือสามารถบันดาลได้ทุกสิ่งอะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นค่ะ มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในแง่ลบที่แนวโน้มดึงดูดมาเฟียต่างชาตินะจ๊ะ ให้เข้าใจว่าถ้าอยากทำธุรกิจสีเทาต้องมาที่ไทย ที่นี่ค้ามนุษย์ได้ ทำผิดกฎหมายก็ติดสินบน ให้พ้นผิดได้นะ จากนั้นนะคะก็ได้มีการแชร์ข่าวการสอบของตำรวจนะ แล้วก็ทวีตข้อความบอกว่าต้องจับตาดูผลสอบ ผมเกรงว่าถ้าผลสอบออกมาว่าไม่มี หรือ มีเพียงตำรวจชั้นผู้น้อยถูกจับมาเป็นแพะรับบาป จะยิ่งทำให้ตำรวจเนี่ยตกต่ำลงไปอีก หลังจากนั้นก็ได้ทวิตต่ออีกนะคะว่ากรณี ดี ดับเบิลยู Documentary ที่เปิดโปงการติดสินบนเจ้าหน้าที่เพื่อหลบหนีได้ โดยตำรวจระดับสูงเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าศาลเป็นผู้อนุญาตให้ออกนอกประเทศ จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดมาเฟียข้ามชาติ ให้เข้ามาทำธุรกิจสีเทา และประเทศจะกลายเป็นฮับของกิจกรรมผิดกฎหมายต่างๆ ทั้งการค้าบริการเด็ก ปาร์ตี้ยาเสพติด ซึ่งในส่วนนี้ศาลเขาก็ได้มีการชี้แจงแล้วนะคะว่า เหมือนกับว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ที่ทุนประกันใช่ไหม อ่า ก็คือสูง มีภรรยาอยู่ที่ประเทศไทย เหมือนมีกิจการอยู่ที่ประเทศไทย อะไรใดๆ ตำรวจก็ไม่ได้คัดค้านการประกันตัวอะไรแบบนี้ เขาก็เลยให้ประกันตัวออกมานะ ประมาณนั้น แต่เรื่องอนุญาตให้ออกนอกประเทศนี่ ประกันตัวออกนอกประเทศได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแอนต้องไปดูในส่วนนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้ หลังจากนั้นนะก็ทวีตอีกบอกว่า ซอฟต์พาวเวอร์มีทั้งดีและร้าย มันเป็นกระบวนการโน้มน้าวโดยไม่บังคับ อย่าง ดี ดับเบิลยู Documentary ถ้าการค้าบริการเด็ก การติดสินบนและการรีดไถของเจ้าหน้าที่ ตลอดจนปัญหามาเฟียข้ามชาติจีนเทาไม่ถูกแก้ไข นี่จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดให้ธุรกิจผิดกฎหมายข้ามชาติ ให้มาลงหลักปักฐานในประเทศไทย ภาพที่ประเทศไทยเต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน ผู้มีอิทธิพล มาเฟียข้ามชาติจีนเทา ทำผิดธุรกิจผิดกฎหมาย ถ้ายอมให้ตำรวจรีดไถ มีเงินติดสินบนเจ้าหน้าที่ก็อยู่กอบโกยได้ ทำผิดก็จ่ายเงินให้พ้นผิดได้ สิ่งเหล่านี้กำลังจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดึงดูดธุรกิจผิดกฎหมาย และมาเฟียข้ามชาติจากทั่วโลก ไม่ต้องมีนโยบายสนับสนุนธุรกิจสีเทา ไม่ต้องมีกฎหมายอนุญาตให้มาเฟียข้ามชาติมาลงทุนในประเทศ ไม่ต้องมีระเบียบการจ่ายเงินให้พ้นผิด แค่ทำให้เห็นถึงพฤติกรรมเหล่านี้บ่อยๆซ้ำๆ ก็จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดึงดูดให้ธุรกิจสีเทา และแก๊งมาเฟียข้ามชาติจากทั่วโลก ให้แห่แหนมาสู่ประเทศไทยเอง หมูกระทะไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ แต่การคอร์รัปชันนี่สิ กำลังจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดึงดูดแก๊งมาเฟียข้ามชาติ ให้มายึดประเทศไทย เป็นฐานการประกอบธุรกิจผิดกฎหมาย โดยสามารถจ่ายสินบนให้เจ้าหน้าที่รัฐ ทำหน้าที่เป็นสมุนคุ้มครองธุรกิจสีเทาได้นะ ซึ่ง นี่ก็คือที่ทาง คุณวิโรจน์เขาได้มีการทวีตนะคะ อ่า เนี่ยก็คือมีการแชร์ข่าวนี้นะ เนี่ยที่ตำรวจเขามีการสอบอะไรต่างๆนานานะนี่ก็คือนี่แหละคลิป นะคะที่ ดี ดับเบิลยู Documentary เนี่ยเขาได้มีการไปทำมานะ ซึ่งเอาจริงแอนว่า มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วแหละ แล้วก็ มันมีมาพอสมควรแล้วอะ เราถึงได้เห็นแบบหนักๆ จีนเทาอะไรแบบนี้ แล้วก็ลองดูเถอะค่ะ ในพื้นที่สำคัญสำคัญ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะ มาบางที่รัสเซียคุม อะไรคุมกันไป เขาก็มากันแล้วแหละ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่แก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังอะ มันอาจจะเยอะกว่านี้ แล้วมันก็จะเต็มไปมากกว่านี้อ่ะก็หวังว่านะคะ จะได้รับการแก้ไขปัญหานี้โดยเร็ว แต่อันดับแรกอะต้องยอมรับความจริงกันก่อนนะ คือถ้าเรายังไม่ยอมรับความจริงอะแอนว่ามันก็แก้ไขปัญหานี้ไม่ได้หรอก ว่าไหมคะ?